ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ทุกคนนะครับพบกับผมนะฮะพี่จ่าตอนแรงๆคือเก่านะครับน้ำมื้อนี้ก็ อยู่ท่ามกลางงัวควายแล้วผมก็ได้ <laughs> มามาพี่น้องมา สิว่าตำอย่างกะกะบ่รู้นะครับตำมาม่านะครับใส่ ปลามงปลาหมึกใส่กุ้งเนี่ยนะขึ้นอยาก ขึ้นอยากไหมเลิกจากงานจากการไม่ละอากาศเย็นอีกแล้ว อากาศเย็นวื้อๆอีกแล้วครับผม จากควายจากงัวผู้ใดเด้อพี่น้องอย่าเฝ้ามาเอาเด้อ และเด็ดมื้อนี้ก็ พอปานนั้นมักกะนาลีผล ปลาหมึกกรอบๆเด้ โอ้ย ส่วนใส่พี่น้องเอ้ย สะดุ้งน้ำห้อน หมากน้อยหมากใหญ่ป่าป่ายได้บ่เนี่ยพี่น้อง แรดิต แต่ว่าผมว่ามันแก่ว่ะ อืมแก่อยู่ โอ้ ว่าพื้นหอยแมลงภู่นะกะแถวบ้านผมก็ใหญ่แค่นี้แหละพี่น้อง ผมบอกไว้ก่อน <laughs> มันไก่ทะเล ดอนไก่ทะเลครับผม ใหญ่แค่นี้ หาหน่วยใหญ่กว่านี้บ่พอครับผม หืม กินตามมีตามเกิดพี่น้อง <laughs> มันหาได้แค่นี้เด้ บ่ต้องอหย่างมากมายก็พี่น้อง อากาศเริ่มเย็นมาอีกแล้ว สงสัยมันสิหนาวต้อนรับปีใหม่ เดี๋ยวรอบนี้นะครับบักเล่นบ่ไหลเดี๋ยวผมจะกินเลย อืม บักเล่นบ่ไหล แต่ว่าผมก็ไปหัดกินมาแล้ว หัดกินบักเล่น อืม หอยแมลงภู่กระแซบ ป้าถั่ว นี่บักเล่น ทดลองกิน <laughs> โอ้ ผมกินได้แต่เนื้อเขียวๆเลยพี่น้อง เนื้อมันสุกไม่ไหว อืม อ่าพี่น้อง กินได้แค่นี้นะ เกือบอื่นมาลงมั้งนึงเนี่ย นะ ปาด กินได้แค่นี้นะสำหรับบักเล่นผม กินได้บ่หลาย นะครับซึ่งปกติผมเป็นคนบ่กินบักเล่นอยู่แล้วแต่ว่าผมกะ พี่น้องบอกว่ามันมีประโยชน์ว่าท่าน ผมก็หู้อยู่มีประโยชน์แต่ว่ามันกินยาก นะ โอ้ เขาท่า นะไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้อง บรรยากาศชิวๆนะครับ จากงัวไผ่บูแถวนี้ก็ได้มัน เป็นเดินงัวเดินควายพี่น้องนะครับตะเวนกำลังจะตกดินนะเอาไว้จะมีละสำหรับวันนี้นะครับพี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม
Mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, cúbreme tu amor.